อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ซวยคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ และมีคนตอบถูกนะครับ ราศี ธนูครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ราศีไหนที่มันซวยอ่ะธนูเนี่ยชัดเจนผมรู้จักคนเกิดราศีธนูมากดาวเสาร์ตัวนี้ทับลัคนาราศีถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ยพังทลายไปแล้วแต่ราศีธนูแปลว่าได้รับผิดชอบ มีคนที่รู้จักนะครับที่บริหาร ในองค์กรหน่วยงานเนี่ยเงินเดือนเกือบล้านบาทนะครับซึ่งแปลว่า มีความสามารถมาก แต่แน่นอน เขาก็ต้องส่งคนอื่น เข้ามาเรียนรู้รอบตัวเพื่อหากมีอะไรเกิดขึ้นหรือเขาเบื่อแล้วที่จะต้องรับภาระรายจ่ายในค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินเดือนสูงๆสำหรับคุณคนเดียว เขาจะเอาคุณออกแล้วคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมาเรียนรู้เนี่ยทำงานแทนเพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละครับที่เรียกว่าถูกถีบหัวทิ้ง หรือซวย สอง เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะไม่ใช่เรื่องของเรา แต่บางทีไปรับปากเป็นธุระภาระ ที่ดูแลจัดการแทนเขาหรือบางทีเพื่อนฝากกระเป๋าไว้เป็นกระเป๋าของแฟนเพื่อนแฟนเพื่อนติดยาตำรวจค้นรถพอดีเจอนะหรือบางทีขับรถไปบังเอิญเพื่อนคนนึงฝากกระเป๋าไว้แล้วลืมเอาลงในกระเป๋านั้นมีปืนพกอยู่แล้วไม่มีทะเบียนอะไรแบบนี้คืออาการซวยเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายๆอาการแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ประมาณ1มกราคมจนถึง2มีนาคม พอเลย3มีนาคมไปแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ปรากฏช่วงนี้ก็หาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ ไว้ติดตัวประจำตนเพราะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีหาที่พึ่งครูบาอาจารย์ดีๆมาสีปากให้เป็นที่รักที่เมตตาแก่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าประมาทในการที่จะดำเนินชีวิตที่จะไปรับปากช่วยเหลืออะไรใครทำงานด้วยความรอบคอบและที่สำคัญเราแวดระวังสิ่งรอบตัว ระวังตัวเองจะถูกเขี่ยทิ้งเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆต้องเตรียมการเราต้องรู้ตัวและต้องเตรียมการเอาละครับ ด้วยเหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ซวยได้แก่ ราศีธนูฟันธงครับ